นายมานพสอนวิบูลย์ศักดิ์นะครับรองกรรมการผู้จัดการใหญ่สายงานปฏิบัติการนครหลวงบริษัทไปรษณีย์ไทยจำกัดเป็นประธานในพิธีพุทธาภิเษกแสตมป์ที่ระลึกชุดหลวงปู่ทวดวัดช้างไห้ณวัดปราสาทบุญญาวาสโดยมีพระอาจารย์ชื่อดังของไทยเช่นพระครูปทุมวรกิจจากวัดบางกุดีทองนะครับจังหวัดปทุมธานีพระนันทวิริยาภรณ์นะครับวัดสว่างอารมณ์จังหวัดนนทบุรีพระครูโอภาสสุวรรณวัฒน์วัดกระโจมทองจากกรุงเทพมหานครรวมแล้ว5รูปนะครับมาร่วมทำพิธีให้โดยได้จัดพิมพ์แสตมป์นะครับพร้อมกับปลุกเสกเพียง1ล้านดวงเท่านั้นนะครับซึ่งนายมานพก็บอกว่าการประกอบพิธีปลุกเสกในครั้งนี้ก็เพื่อเพิ่มความเป็นสิริมงคลนั่นเองครับ
ก็เพื่อเป็นเผยแพร่รูปเคารพนะของปูชนียาจารย์ซึ่งเป็นที่เคารพแล้วก็นับถือของประชาชนทั่วไปนะครับ ตอนนี้เปิดจองอยู่ครับแล้วก็เปิดจองมาประมาณ2 เดือนแล้วนะฮะแล้วก็จะสิ้นสุดวันที่4 ธันวานี้นะครับ
โดยไปรษณีย์ไทยนะครับจะเริ่มจำหน่ายแสตมป์หลวงปู่ทวดวัดช้างไห้ในวันที่ 15 ธันวาคมนี้นะครับในราคาดวงละ 9 บาทอย่างไรก็ตามครับขณะนี้นะครับต้องบอกว่ามียอดจองไปแล้ว 800,000 ดวงนะครับเพราะว่าแสตมป์จะพิมพ์ด้วยเทคนิคปั๊มนูนและก็เคลือบเงาองค์พระนะครับจึงเหมาะมากเลยครับสำหรับการเก็บสะสมหรือว่าการมอบเป็นของที่ระลึกครับ